ตัวใดมาแห้งบ่ครับ
เออ
เมื่ออยู่บ้านผมนี่ก็แม่น 6996 แล้วบ่มีขายเลยเด้
96เนี่ย
ครับ
มันจะมีส่วน
ของพ่อก็มีได้ละอัน 96บ่แม่นบ่
นี่แต่ว่าตัวงามมันอยู่ 76 เลย
ฮะ
ตัวงามอยู่ 76 เลย
ตัว 76 นี่สิงามกว่าแม่นบ่
แม่นถ้าเก้าจะเป็น 93
อืมถ้าเก้านี่สิเป็น 93
เออ
เดี๋ยวผม
เนี่ยไปฟังไอ้อันนึงโอ้ยไอ้ต้นเศรษฐีเป็นหยังคือเสียงคือยังไอ้มนุษย์ตั้งดาวเนี่ย
บ่
ตัดสินไป
บ่ผมลบออกลบโหลดไม่ล่ะครับ อันโทรศัพท์อันมันนั่นอันขั้นอากาศร้อนๆมันเป็นโลด
ว่าโอ้ย
ครับ ผมลบออกไม่ล่ะ
ว่าเจ้าของผู้อัดคลิปฟังว่ารู้เลยบอกว่า
อันครับผมเปิดฟังเบิ่งแล้วก็ผมก็มาลบออกโหลดใหม่เพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนมันเป็นโลด
เออ
มาดึงอันนี้แล้วจะเข้าหน่อยของพ่อมันมีอันพี่
96
ของพ่อมันมี 96แล้วก็7 7 7 7 6
93 66
ครับ แต่ว่าพ่อมาเน้นให้อัน
76นั่นแหละ
แต่พ่อมาเน้นให้ 76
เออเดี๋ยว
ของพ่อนี่สิมี แต่ว่าบนนี่วิ่ง4กับ2
เออ
วิ่ง4กับ2แต่ว่าพ่อ
สอง
พ่อมาเน้น20
เออจะร่องกับที่สองนั่นแหละ
อยู่นี่บ่มี 42นี่พ่อ
ที่ยัง
บ่มี42นี่มีแต่อัน
ที่ศูนย์
มีแต่40แล้วก็44แล้ว992
เกมว่า
อันไหนครับ
92อันที่แม่นว่าที่โดนเนาะ
แม่นครับ
กันตัวก็นั่นแหละกันตัว20ที่เขานั่นแหละขันมากก็มากมาอยู่น้อยละศูนย์
อืมครับ แต่ว่าเลขพ่ออันพ่อบ่ได้อันจับคู่ให้ได้4224นี่
แม่นแม่นแล้วเป็นที่
แต่ว่ามันสิมานำกันมันสิมานำกันคือ03นี่เนาะ มาได้บ่
ก็ เออ ก็ได้นะที่สองได้นะ
เออเพราะว่าอันงวดอัน03พ่อก็ให้วิ่ง0กับ3มันกับ มานำกันเด้เลขออก03
เออแม่น
บัดนี้งวดนี้ก็2กับ4 4กับ2ก็สิบ่กอดข้อกันมาบ่
ก็เป็นตัวรองได้นะที่สอง
โอ้42เป็นตัวรองได้เนาะแต่พ่อบ่ได้เขียนลงได้ดอกแต่ว่า
เออนั่นแหละก็เอาแค่นั้นล่ะเอาแค่นั้นล่ะ
แต่ว่า
เอาวิ่งโยมันก็เข้าตัววิ่งโยมันก็บ่เป็นหยัง
ครับแม่นอยู่ครับตัววิ่ง
ว่าจะกดเลขวิ่งพ่อเลย
ครับ เพราะว่าพ่อก็บอกอยู่ว่า มันก็มานำกันได้เนาะ
เออ คือเก่านั่นล่ะบ่เปลี่ยนดอก
อันคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
ว่าบ่เปลี่ยนแปลง บ่คือเจ้าเอิ้นเรียกว่าเออไป ได้อันนั้นอันนี้มากคือเขาคำนวณออกมาแล้ว มันจะออกมาจากเลขไอ้ คนละแถวน่ะ
ครับ
ข้างล่างมันจะมี2 3 2 3แล้วก็อีหยังวะ7 8
แต่ว่าผมก็เขียนใหม่ละ FC ว่า พ่อเขียนนั่นตัวน้อยมันติดกันเบิ่งบ่ออก อันเลขที่มานำกันสี
แต่เรื่องคนละมันก็บางคนมันก็เจอว่าได้เนาะ
ครับ เลขกัน อันเลขที่มานำกันได้นะของพ่อมันตัวน้อยผมเลยมาเขียนใหม่นี่012679นี่ ตัวสีน้ำเงินนี่คือมานำกันได้เนาะพ่อเนาะ
เนี่ยก็คือ3 4 5 8น่ะสิบ่มานำกันน่ะ
3458นี่บ่มานำกันสีแดงนี่เนาะพ่อเนาะ นี่แหละ
มันจะควบล่างแน่ ควบล่างแน่
อันนี้ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวล่างนี่ก็ ขั้นผู้ใดไปซื้ออัน18 16 36 38บ่ได้เนาะพ่อนี่เนาะส่วนล่างนี่
เออ ก็บ่ได้แต่ว่าเขาเจ้ามาก็ขัดใจเขาเจ้าบ่ได้แต่ว่า
แต่ให้บ่
3กับ6นี่แน่นแน่นแล้วล่ะ6นี่แน่นแล้วล่ะเลข
แน่นแน่นนี่หมายความว่าไงพ่อคือมาแม่นบ่
มานี่ 3กับ6นี่ตัวหนึ่งบ่มาตัวหนึ่งก็ต้องมาเนี่ย
โอ้อันเลขวิ่งนี่ บ่มาตัวหนึ่งก็ต้องมาตัวหนึ่ง
งาน
แต่ว่าพ่อมาเน้นแต่ว่าพ่อเน้นให้หกเนาะ
มาตัวนึงแน่เลยที่ตัวนี้มาตัวหนึ่งเลยล่ะรับประกันเอามาตัวหนึ่งเลย
โอ้แต่บ่มาน้ำกัน
แม่น
บ่มาน้ำกัน แต่ต้องมาละตัวใดตัวหนึ่งหกกับสามสามกับหกนี่
เป็น17นี่ก็ได้นะ
ครับ
19นี่ก็ได้นะ
ติดอันส่วนหกนี่ ติดเจ็ดก็ได้ติดเก้าก็ได้
แม่น
แต่ว่ามาติดแปดบ่ได้เนาะพ่อเนาะ มาติดแปดบ่ได้นี่
ที่หาก็ได้ด้วยวันที่หาก็ดับที่ชื่อก็ดับ
โอ้ติดหาอันติดหาก็บ่ได้ที่ครับ
ที่หาที่ชื่อที่ศูนย์ วันนี้อ้อนศูนย์น่ะเลขล่างอ้อนศูนย์น่ะ
โอ้เลขโอ้งวดนี้เลขล่างออนศูนย์
งวดที่แล้วอ้อนหนึ่ง
ครับ มันกับบ่มีมา
บนนี้หนึ่งแต่ว่าล่างนี่มาได้เพราะว่ามันเป็น1 3 6 3 6 8เนาะ
368นี่เด่น เด่นล่างบ่ครับ
เด่นล่างต้องมาได้เลยคือจับออกมาคือไอ้ตัวเด่นครับก็3กับ6นั่นแหละ
ครับ3กับ6
ก็ได้เด่น
8นี่อ่อนมันบ่แปดล่างล่างนี่แปดอ่อน
มันจับคู่ได้ไหม
โอ้จับคู่บ่ได้
ตัวสามนี่จับได้หลาย
ตัวสามจับได้หลายแต่แปดนี่จับบ่ได้
จับได้ตัวหกนี่ก็จับได้ออกได้หลายตัวอยู่ มันจะมี76 96 66
แต่ว่าอยู่บ้าน แต่ว่าอยู่บ้านนี่มันบ่มีแล้วอยู่บ้านนี่ หลายๆเจ้านี่บ่มีแล้วบ่มีขายล่ะ
แต่ว่าคันมันมามันก็มาตัว96นั่นแหละตัว96 เลยแหละ
โอ้ มาตัวเขาอันเนี่ยเจ้ามือ เขาอันไว้เจ้ามือเขาอันไว้หมดเดี๋ยวก็ อันไว้คักเดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะ
อยู่ในสูตรมันมีแต่96ได้69บ่มีเลยมีแต่49
โอ้ย หกเก้าบ่มีจังไดมันก็กลับไว้น้ำแน่ละพ่อสิมีแต่ 96 กันบ่
บ่แม่น ก็น่ะนะคือตรง คือ43มันนะ
ครับแม่น
34จะไปเน้น43มันน่ะ
แม่นอยู่ครับ
ไอ้จุดนี้ก็จะโดนแล้วล่ะหลวงพ่อท่องไปโดนแล้ว
แม่นอยู่งวดอันงวด43พ่อก็เน้น43อยู่ ก็
พอมันยังในสูตรมันเสียงกันนะ
ครับ
34มันมีแต่43เลย
โอ้เอ้าเว้าอยู่เดี๋ยวนี้งวดนี้นี่69ก็บ่มีมีแต่96แม่นบ่
เก้านี่มี93นี่93 96ก็ได้
เออบ่เพื่อน
เจ้าว่า
บ่เพื่อนผมถามนี่นะมันเป็น69แล้วก็39มันเป็นบ่ได้แม่นบ่
เป็นได้93 39มันเป็นได้ถึงสองตัว
โอ้เป็นได้อยู่ โอ้ถ้ามันโอกลับนำ
เพราะว่าบ่เพิ่นตรงๆมันจะมีเป็น96นะตัว69อยู่ในล็อกมันบ่มี
โอ้ตัว69ในล็อกบ่มีเป็นได้แต่96
ล็อกไอ้
96
ที่จับออกมาเลยเนี่ย วันนี้67บ่มีมีแต่76อยู่ในล็อกกันน่ะ
อ๋อห่วยเว้าอยู่นี่ตรงๆตัวสั่น
เอาที่จับออกมาจับออกมาตรงแล้วก็จับใส่เลขไอ้คนละแถวนี่น่ะ
ครับ
ในคนละแถวมันจะมี0 0 1 4 9ว่ะ6 5 9ว่ะเออแม่น โอ้บ่ได้6 9หาอยู่ล่าง ลองเขียนมึงดู01469ลองเขียนมึงดู
เขียน
ผมไงรอดไปเบิ่ง
อันเขียนไว้ทะเบิ่งบ่ครับ
แม่นลองจับเบิ่งก็ได้ ตัวต้องมันจะจับด้วยกันมันมีแต่96กันล่ะ
อัน014บ่
01469แถวบน
01469ครับ
ตอนนี้ตัวล่างมันจะมี2 2 3 5 7 8นั่นวะ
2 3 5 7บ่ครับ
7 8
7 8อันตัวใดนี่เป็นเลขบนเลขล่างนี่พ่อนี่
บ่แม่นมันบนล่างเลยสองอันนี่ก็คือจับบนล่างแต่ว่าคนละแถวนะ
โอ้จับบนล่างคนละแถว
แม่น แถวเดียวกันแถวเดียวกันก็จะบ่ค่อยมานะ
โอ้แถว โอ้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 แถวเดียวกัน
แต่ว่า เคยลงดูสักวันนี่ก็บ่ลงมันหลายตัว
ครับ โอ้แถวเดียวกัน อันแถวเดียวกันไล่นอนนี่คือขี่บ่มาติ
แม่นแม่น2 3
โอ้ เอ้า
2 5 2 7 2 8นี่ก็คือมาง่าย
เอ้าบ่เอ้า
3 5 3 7 3 8นี่คือมาง่ายนะ
โอ้นี่อันนี้คือมายาก
แม่น มันจับด้วยกันคนละแถวกันนี่
เอาอัน บัดค่าแถวเทิงคือมี69อยู่ซั่นพ่อ
ก็จับไปเรื่อยๆก็มันเด่นหกเนาะ
โอ้มันเด่น โอ้มันเด่นหก
เด่นสามก็ไปได้จับหกเก้าเลยแต่ที่จริงเนี่ยตัวนี้มัน93 3อยู่ล่างมันว่า
ครับ
เห็นว่า
สามอยู่ล่าง
สองสองอยู่ล่างก็ได้ก็บัดนี้เรียกแค่มันบ่มีสองแม่นว่า แต่แค่มี1 3 6 8ว่า
ครับ
ก็เรียกว่าจับ92จับ93เลย ถือว่า
อ๋อไล่นอนนี่มาบ่ได้ คันจับไล่นี่ได้
คือจับคนละแถวนี่จับ
ครับ
ออกไปเนี่ยจับคนละแถวนี่
ครับจับคนละ ครับจับคนละแถว
ตอนนี้76มันอยู่คนละแถวว่า
แมนครับ76คนละแถว
นี่แหละตอนนี้เรียกบนคนละแถวว่า02คนละแถวว่า
แมนอยู่คนละแถวแมนอยู่คนละแถวนี่พ่อ
คนละแถว
ครับอันคือ 7
92 คนละแถวว่าไป 92
76 92พ่อบ่ได้จับให้ดิ
ผมนี่แหละเนาะอยู่บนแม่สองศูนย์แม่
โอ้มีโอ้มีเลขบนมี92
ผมนี่แน่
แมนแมนแมน92อยู่บน
ที่ศูนย์บ้าง
โอ้92มีอยู่นี่92นี่มีอยู่นี่92นี่
ที่ศูนย์จับคือแต่ว่ามันอยู่แถวเดียวกันที่ศูนย์น่ะนะ
อืม เออแม่เออ40คืออยู่แถวเดียวกันพ่อ
ไอ้เราแต่ว่ามัน96กับที่ศูนย์อยู่แถวเดียวกันแต่ว่ามันเป็นแถวบนแถวบนนี่อาจจะมาได้อยู่นะแต่ว่าส่วนหน่อย
ครับ
คือตัวเน้นก็คือ20นั่นเลย
อืม ส่วนตัวเน้นก็คือ2002นั่นแหละแม่นอยู่ครับ
02ก็เป็นตัวกลับก็ แต่ศูนย์มามันจะอยู่หลักสิบก็คือเป็นตัวกลับก็คือตัวตรงมันก็คือ20นี่แหละ
โอ้ ตรงๆก็ คันมาตรงๆก็คือ20
920 520หาชื่อรอด
920
ไม่ใช่ได้ก็ไก่ชีกหลักร้อย
920 520ติ
แม่น120
ผมก็บ่ใครมักปานใดแล้วเลขกัน เลขสามตัว
ก็จังว่ากันมากนะ
ผมว่ามันถือกยาก
แม่นเอาสองตัวมาแล้ว
ผมมัก ครับ ผมขอสองตัวกับพ่อละพ่อขอแต่มันถือกขอแต่มันเข้า
นั่นแหละ พ่อเรียน20นั่นแหละเชื่อง่ายว่าอ่านว่าเลขตัวนี้
อืม แมนครับแมน ตัว20นี่ง่าย
บ้าน แต่ว่าอะไรกันเรียนสองตัวนี่แหละ บนล่างสองตัวนี่แหละ
เลขเพราะ
เวลามันเป็นสูตรสองใบ920
อันผมจัดไว้แค่สามคู่ได้ผมเจาะเอา
ก็เอาตัวไหน
เอา20กับ96กับ39ผมเอาสามคู่ เพราะว่างวดบางหนึ่งหัน เลขผมมันก็มีอยู่78ผมบ่มักเลขไอ้น้องนี่คือยังพ่อให้76นี่ถือผมก็บ่เอาเด้
มันมักเจ็ดอยู่ว่ามักเจ็ดสี่เนาะ
อืม
เพราะว่ามันจะมักเจ็ดแปดเลย
คันเลข ครับเลขไอ้น้องผมบ่ค่อยมัก
แต่เลขมันก็เด่นไอ้04ไอ้89ว่า
ครับ
หมดที่แล้ว เออ04 89เป็นไรได้สบายดีกันไป
ครับ ครับขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผมไข้แน่อยู่พ่อ เพราะว่ามันได้เพราะว่ามันได้ไปสองเที่ยที่อาทิตย์ละสองเที่ยมื้ออื่นกี่ไปอีกที่มื้ออื่นนี่
โอ้คุณแม่ เอ
มื้ออื่นก็สิไปฟอกอีก
อ ผมมันทำให้แล้วบางที่ไอ้ อันมาบ้านเนี่ยจะเอาไปฝากไว้นู่นว่าจะไหลเรามาเอาเลย
อันใดไข่มดแดงบ่
แดง
โอ้ยอันนี้เพิ่นยังเว้าสอดมาอยู่เพิ่นสิไปเอาเอง
ว่า
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวให้เรียกออกกันก็กันว่าเขาจะจัดไว้ให้
โอ้ให้โอ้ให้เรียกออกแม่นบ่พ่อเรียกออกค่อยไปเอาเนาะ
ออกมาสองมาสองตัวนี่มาเลย
ครับ
จัดไว้ให้
ครับครับ เอาขอบคุณหลายๆครับผม
อ่า ครับครับ